ให้อาหารปลา หอบขนมปังกันเยอะแยะเลย
ชอบ
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญแล้วได้อะไร ได้บุญนะคะ ไม่ได้ยังไม่ได้ตังค์แต่ได้บุญไว้ก่อน สะสมไว้ก่อน เป็นเสบียงภายภาคหน้า
วัดนางสาว
จ้าวัดนางสาว เออในของนก
อันเดียว ดูคนอื่นก็ดีหอบเบลเลอร์เบอเทอร์ เยอะแยะไปหมด
อ๋อ มานาเขต บุญขอให้ผู้ที่เจ้าช้างถือบ้านถือเรือนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้กับเทวดาประจำตัวลูกช้างนะคะ ขอให้พี่นางฟ้าของลูกช้างให้ได้บุญนี้นะคะ ขอให้มีสุขสุขบุญได้บุญนี้นะคะ
นี่อันนี้นะ ฟังนะ สมมติอันนี้ชิ้นหนึ่งก็ขอบุญเนี้ยส่งเอ่อถวายบุญนี้ให้กับเทพเทวดาประจำตัวได้ละ
ขอให้ ให้ มีสุขสมบูรณ์
อืม
เข้าใจปะไม่เขาว่าไม่ต้องอุทิศไง
ใช่ ถวายได้เลย ถวายทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกช้างนะคะ เอ่ยก็ดีไม่เอ่ยก็ดีให้ได้บุญนี้กันนะคะ
ข้าพเจ้านะคะ ขอถวายเทพเทวดาที่อยู่บ้านอาศัยทั้งสองหลังนะคะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกัน
ขอถวายบุญ
ขอให้